สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องน้องนิดชาแนลนะคะ จะพามาไหว้พระที่วัดพระแก้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น ก่อนที่เราจะเข้าไป ข้างใน วันนี้วันหยุด คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นสถานที่รอบๆนอกนะคะ สถานที่รอบนอก เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในกันค่ะ
这次我真的睡着了。
ตอนนี้เราก็จะพาเข้าไปที่วัดพระแก้วนะคะ ตอนนี้เป็นยุคโควิดนะคะ เราต้องไปที่จุดคัดกรองกันก่อน จะมีทางเข้าทางเดียว นี่เราจะพาไปที่จุดคัดกรองก่อน ไปค่ะ จุดคัดกรองเข้าวัดพระแก้วนะคะ ค่ะผ่านจุดคัดกรองมาแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางไป เข้าวัดกันนะคะ ยุคโควิด ทางเข้าวัดก็จะเป็นแบบนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงยุคโควิด มาถึงแล้วนะคะ ทางเข้าวัดพระแก้ว ไปค่ะ ค่ะ แล้วก็เข้ามานะคะ เราก็จะได้รับนะคะ ของแจกนะคะ ที่วัดพระแก้วนะคะ มีพิมเสนน้ำแล้วก็เจลแอลกอฮอล์นะคะ นี่คือสถานที่ข้างในวัดพระแก้วนะคะ สวยงาม สวยงามมากเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในกันค่ะ นี่คือบรรยากาศ หลังที่จากปิดไปนาน เพราะสถานการณ์โควิด
这次我真的睡着了。
เดี๋ยวจะพาไปข้างใน วันนี้ก็แดดร้อนอยู่นะคะเนี่ย ไปค่ะ พาเข้าไปข้างในกันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันข้างในนะคะ เข้ามาข้างในก็จะเจอนะคะ ท่านฤาษีหล่อด้วยสำริดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปทางนี้ ก็จะเป็นยักษ์นะคะ สององค์ สวยงามมากนะคะ สำหรับข้างใน ภาพตรงนี้ก็จะเป็นภาพวาดฝาผนังนะคะ สวยงาม สถานที่สวยงามมากค่ะภายใน ไม่ได้มานานมากแล้วนะคะ ก็จะมีนะคะ ยักษ์คู่
这次我真的睡着了。
สวย
แล้วจะถ่ายรูปไหม
ค่ะ ค่ะ ที่ตรงนี้ก็จะเป็นเจดีย์นะคะ สวยงาม สวยงามมาก บรรยากาศรอบๆสถานที่ตรงนี้ก็จะเป็นวัดจำลองนะคะของนครวัดนะคะ เป็นภาพจำลองของนครวัดนะคะ นี่สวยงามมากนะคะ สวยงามสวยงาม สำหรับที่ตรงนี้ สามารถจุดธูปขอพรกับพระแก้วมรกตได้ที่ตรงนี้นะคะ เพราะว่า ข้างในไม่สามารถที่จะจุดได้นะคะ ก็จุดได้ที่ตรงนี้ นะคะ ก็มีที่เดียวที่ตรงนี้ที่สามารถ จุดธูปได้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะพาเข้าไปไหว้พระแก้วมรกตกันเลยนะคะ ไปค่ะ
这次我真的睡着了。
นี่มาแล้ว เข้ามาข้างในนี้ก็สามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้แค่ ข้างหน้าตรงนี้นะคะ เพราะว่าข้างในไม่สามารถที่จะถ่ายได้นะคะ ช่วงโควิดคนก็จะ ไม่มากนะคะ มาตรการก็จะเว้นระยะห่าง แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความเรียบร้อยอยู่นะคะ ข้างหน้าและก็ข้างในนะคะ เราไม่สามารถจะถ่ายวิดีโอได้ เราก็ขอถ่ายข้างนอกแล้วกันค่ะ นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะเข้าไปไหว้พระแก้วข้างในกันนะคะ เดี๋ยวตามน้องนิดชาแนลมาเลยค่ะ ไปค่ะ ไปไป และตรงนี้นะคะก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่สวยงามมากเลยนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆไปดูชมกัน ก็จะ ชมได้เลยค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้น้องนิดชาแนลนะคะ ก็พามาไหว้พระที่ วัดพระแก้วนะคะ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้กับน้องนิดชาแนลด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ